มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับกระทรวงการคลังออกมาชี้แจงสี่ประเด็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโดยมีประชาชนทยอยลงทะเบียนกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งนี้จากช่วงเวลาที่ผ่านมากระทรวงการคลังพบว่ายังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนเรื่องการลงทะเบียนและได้ชี้แจงในประเด็นต่างๆเพื่อให้ประชาชนเข้าใจดังนี้ครับข้อที่หนึ่งครับคนในครอบครัวแต่งงานกันแล้วลงทะเบียนได้ทุกคนหรือไม่กระทรวงการคลังตอบว่าคนที่มีคุณสมบัติตามที่โครงการกำหนดสามารถลงทะเบียนได้ทุกคนหากมีครอบครัวแล้วสามารถลงทะเบียนได้ทั้งสามีแล้วก็ภรรยาครับหากทั้งสามีและภรรยาผ่านการตรวจสอบเกณฑ์คุณสมบัติก็ย่อมมีสิทธิ์ตามโครงการไม่ใช่หนึ่งครอบครัวหนึ่งสิทธิ์นะครับส่วนที่สองครับผู้ลงทะเบียนสามารถเลือกช่องทางการลงทะเบียนได้ตามที่ผู้ลงทะเบียนสะดวกคนโสดหรือไม่มีครอบครัวสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์โดยไม่ต้องยื่นเอกสารเพิ่มเติมมีครอบครัวแล้วสามารถไปที่หน่วยงานรับลงทะเบียนพร้อมทั้งครอบครัวนะครับกรณีคู่สมรสและบุตรไม่ได้เดินทางมาแสดงตัวที่หน่วยงานรับลงทะเบียนผู้ลงทะเบียนสามารถนำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรสและบุตรพร้อมลงลายมือชื่อรับรองความถูกยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนได้เช่นเดียวกันครับข้อที่สามครับผู้ลงทะเบียนเป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ด้วยตนเองก็มอบอำนาจให้ผู้อื่นโดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้จากเว็บไซต์ของโครงการครับสี่ครับการสมัครลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนั้นย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายและผู้ลงทะเบียนที่ยื่นเอกสารณหน่วยงานรับลงทะเบียนอย่าให้สูญหายเด็ดขาดนะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ